เมื่อวันที่ 15 มกราคม ที่ห้องประชุมโรงเรียนเมืองพัทยา 10 บ้านเกาะล้าน นายวีรพัฒน์ กุดแถลง รองปลัดเมืองพัทยา เป็นประธานในการประชุมเตรียมความพร้อม การจัดการแข่งขันวิ่งเกาะล้านเทรล ครั้งที่ 3 เกาะล้านเทรล 2025 โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่และผู้แทนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม ซึ่งมีนายชูเกียรติ หนองใหญ่ ผู้ช่วยเลขานุการนายกเมืองพัทยา ในฐานะนายกสมาคมวิ่งเมืองพัทยา พร้อมด้วยทีมงาน ร่วมนำเสนอรายละเอียดการจัดการแข่งขัน เมืองพัทยาโดยสำนักการท่องเที่ยวและกีฬา ร่วมกับสมาคมวิ่งเมืองพัทยา กำหนดจัดโครงการแข่งขันวิ่งเกาะล้านเทรล ครั้งที่ 3 หรือเกาะล้านเทรล 2025 ในวันอาทิตย์ที่ 9 กุมภาพันธ์ 2568 โดยมีจุด Start Finish ณ หาดแสม เกาะล้าน เมืองพัทยา จังหวัดชลบุรี เพื่อให้เหล่านักวิ่งได้วิ่งผจญภัยแบบสนุกๆ ไปพร้อมกับการชมธรรมชาติยามเช้าของเกาะล้าน ทั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงกีฬาให้กับเมืองพัทยา พัฒนาการจัดการแข่งขันกีฬาวิ่งเทรลให้มีความเป็นมาตรฐานสากลยิ่งขึ้น สร้างชื่อเสียงให้กับเมืองพัทยาในด้านการเป็นเมืองกีฬา Sport City และการท่องเที่ยวเชิงกีฬา Sports Tourism ในการนี้จึงจัดให้มีการประชุมเพื่อเตรียมความพร้อมด้านต่างๆ ได้แก่การจัดการจราจร การรักษาความปลอดภัย การพยาบาล รถพยาบาล การรักษาความสะอาด รถสุขาเคลื่อนที่ และการประชาสัมพันธ์ทางสื่อต่างๆ โดยได้แบ่งประเภทการแข่งขันออกเป็น 3 ระยะ ประกอบด้วยระยะทาง 25 กิโลเมตร ระยะทาง 11 กิโลเมตร และระยะทาง 6 กิโลเมตร ซึ่งเป็นระยะที่เพิ่มเติมขึ้นมาเป็นปีแรก เพื่อให้กลุ่มนักวิ่งแบบครอบครัว และผู้ที่อยากทดลองวิ่งเทรลได้เข้าร่วมการแข่งขัน ทั้งนี้จะมีการปิดการจราจรบริเวณหาดแสมในช่วงปล่อยตัวนักกีฬา คือเวลาตี 4 และ 6 นาฬิกา 20 นาที แต่ไม่เกิน 6 นาฬิกา 30 นาที และจะเสร็จสิ้นการแข่งขันภายในเวลา 11 นาฬิกา ดังนั้นจะไม่กระทบกับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาท่องเที่ยวยังเกาะล้านอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามขณะนี้มียอดผู้สมัครเต็มทุกระยะการแข่งขันแล้ว ซึ่งมีจำนวนทั้งสิ้น 1,800 คน แบ่งเป็นนักวิ่งที่เป็นคนในพื้นที่จังหวัดชลบุรีจำนวน 679 คน นักวิ่งจากจังหวัดต่างๆ จำนวน 842 คน และนักวิ่งชาวต่างชาติจำนวน 279 คน ซึ่งคาดว่าเงินสะพัดสำหรับการจัดการแข่งขันครั้งนี้ไม่ต่ำกว่า 8 ล้านบาท
รู้จัดเส้นทางนะครับคุณเดี๋ยวผมขอแนะนำตัวก่อนนะครับ คุณสิริพรจำรูนพันธ์ครับผม ครับคุณพี่ส้มของเราโอเคครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับเพราะว่ามีอะไรก็ประสานงานกับเขาได้เลยครับเดี๋ยวจะให้เขาแนะนำเส้นทาง ร่วมรายการนี้นะครับก็ แต่ละท่านเนี่ยมาเนี่ยก็มาค้างที่เกาะหนึ่งคืนแน่นอนก็ทำให้มีเม็ดเงินแล้วก็ เศรษฐกิจที่แบบดีขึ้น
พักผ่อนไปในตัวด้วยนะคะ หรือบางท่านก็คือมาเป็นครอบครัว คุณพ่อลง 25 กิโล คุณลูกภรรยา
ครับก็เป็นผู้ที่ดูแลเรื่องการจัดโครง
วิ่งผ่านจุดคัทออฟแรกไปแล้วนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะไปไม่ถึงเส้นชัยในเวลา 11 นาฬิกาช้ากว่านั้นเราให้เขา เข้าเส้นชัยได้ค่ะ
จากข้อมูลเนี่ยจะมีชาวต่างชาติ ทุกปีเนี่ยมากขึ้นทุกปี แล้วปีนี้จะมีนักวิ่งประมาณ 1,800 ท่านนะครับที่จะมาเกาะล้านเรา
บังคับและอุปกรณ์แนะนำนะคะให้กับนักวิ่ง อุปกรณ์บังคับนะคะเราจะมีเป็น เป้น้ำ
พุธที่ 15 วันนี้นะครับ เวลา 13.30 น.ที่ห้องประชุม พาราน้ำเงินโรงเรียนเมืองพัทยา 10นะครับ ก็ขอเข้าสู่ระเบียบวาระการประชุมที่หนึ่งเลยนะครับเพื่อแจ้งให้ทราบนะครับ
ประมาณนี้นะคะ ต่อมาระยะทาง เราเพิ่มระยะ 6 กิโลเมตรขึ้นมา แล้วก็ระยะที่ 3 จะเป็น 25 กิโลเมตรนะคะเสื้อสีแดง ในระยะ 6 กิโลเมตรนะคะสรุปเส้นทางเนี่ยจะเป็นเส้นทาง